บทที่ 627 รู้หรือยังว่าตัวเองแตกต่างจากบอสเผยตรงไหนวัยทำงานที่ได้เงินเดือน 5,000 หยวนต้องบอกว่าไม่มีปัญญาจ่ายแน่ ถ้าต้องจ่ายค่าเช่า 1,500 หรือ 2,000 หยวน แต่ก็คงเอาราคามาเทียบกันดูอยู่ดี คู่แข่งโดยตรงของอพาร์ตเมนต์บ้านจอมเฉอยคือ ห้องหรูอยู่สบาย ของบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์จู้เจีย จู้เจียเป็นบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่มีอิทธิพลที่สุดในจีน หลายคนเลือกใช้บริการบริษัทจู้เจียโดยไม่คิดอะไร เพราะมีโอกาสน้อยที่บริษัทนี้จะโกง พวกเขา2 ปีก่อนบริษัทจู้เจียเห็นความต้องการเรื่องสภาพแวดล้อมที่พักอาศัยของกลุ่มวัยรุ่นพวกเขาจึงออกโครงการห้องหรูอยู่สบายโดยเซ็นสัญญากับเจ้าของอาคารเก่าสภาพโกโรโกโสมารีโนเวทใหม่แล้วขึ้นราคาปล่อยเช่า ห้องในโครงการนี้ค่อนข้างดีทีเดียว ทั้งการรีโนเวทและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆถึงราคาจะสูงกว่าห้องของที่อื่นๆ แต่การรีโนเวทตกแต่งห้องอย่างดีก็ทำให้พักอาศัยได้สะดวกสบายกิจการจึงพัฒนาไปในทิศทางที่ดี เทียบกับอพาร์ตเมนต์บ้านจอมเฉยแล้ว ห้องหรูอยู่สบายของบริษัทจู้เจียนั้นอาจรีโนเวทออกมาได้ไม่ดีเท่าแต่ก็ไม่ได้มีกฎระเบียบเยอะค่าเช่าก็ถูกกว่าถ้ามองในมุมของมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้ไม่สูงมากก็ดูจะตอบโจทย์คนส่วนใหญ่มากกว่า ค่าเช่าต่อเดือนที่เพิ่มจาก 1,500 หยวนไป 2,000 หยวน หมายความว่าจะมีรายจ่ายส่วนค่าเช่าเพิ่มขึ้น 6,000 หยวนต่อปี ซึ่งเงินจำนวนนี้เอาไปซื้อมือถือใหม่ได้หนึ่งเครื่องความแตกต่างนี้เห็นได้ชัดเจนในสายตาคนส่วนใหญ่ นอกจากนี้เผยฉียนยังได้กลิ่นคอมเมนต์หน้ามาจากคอมเมนต์ที่อ่านด้วย บริษัทจู้เจียมีสาขามากมายในจิงโจว แต่ละสาขามีนายหน้าหลายคนอพาร์ตเมนต์บ้านจอมเฉยที่เถิงตาเปิดตัวก็เป็นกิจการปล่อยเช่าเหมือนกัน ถือเป็นคู่แข่งโดยตรงของโครงการห้องหรูอยู่สบาย บริษัทจู้เจียไม่มีทางนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรระหว่างที่อพาร์ตเมนต์บ้านจอมเฉยมีกระแสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาไม่จำเป็นต้องจ้างหน้าม้ามืออาชีพ เพราะให้นายหน้าทุกคนในจิงอโจวค้นหาโพสต์เนื้อหาคล้ายๆกันแล้วเข้าไปคอมเมนต์เหมือนคนที่บังเอิญผ่านมา เจอโพสต์ก็พอถึงคนพวกนี้จะไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้ามีคนคอยคอมเมนต์โจมตี 24 ชั่วโมงก็ย่อมกลายเป็นเสียงที่ดังบนโลกอินเทอร์เน็ตทำให้สร้างภาพลวงว่ามีหลายคนไม่พอใจอพาร์ตเมนต์บ้านจอมเฉยได้ สรุปแล้วชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่สนใจอพาร์ตเมนต์บ้านจอมเฉยถูกทำให้เปลี่ยนใจแต่ถึงอย่างนั้นก็มีบางส่วนที่ก้าวข้ามความลำบากและเซ็นสัญญาเช่าอพาร์ตเมนต์บ้านจอมเฉย ห้องชุดชั้นบนสุดของอาคารหมายเลข 8 ในคอมมูนิตี้ปีนอหูซึ่งเป็นห้องที่ใช้ถ่ายทำ MV ถูกแฟนคลับสาวผู้คลั่งรักเฉินเหลยอเช่าไป วิวในห้องนั้นเป็นวิวเดียวกับที่เห็นใน MV ซึ่งเหมาะกับการถ่ายอวดใน WeChat สุดๆ ชัดเจนว่าลูกค้าคนนี้ไม่ได้เช่าห้องเพื่ออยู่เอง แต่เช่าเพราะตามคนดังแค่ได้นั่งบนโซฟาที่เฉินเหลยอเคยนั่งก็คุ้มมากแล้ว พอรู้เรื่องนี้จากนิติบุคคลเผยฉียนก็ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี บอกได้แค่ว่าพวกคนรวยที่ไล่ติ่งคนดังนั้นไร้สาระสุดๆเธอยังไงเฉินเหลยอก็มีแฟนคลับเยอะ เรื่องนี้เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ปล่อยเช่าไปแค่ไม่กี่ห้อง ยังไงก็ไม่กระทบกับสถานการณ์ตัวแดงของอพาร์ตเมนต์บ้านจอมเฉยมากเท่าไหร่ ถึงอิทธิพลของเฉินเหลยอจะเรียกความสนใจจากแฟนคลับบางส่วนได้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะจุดสำคัญเลยคือพวกเขาปล่อยให้เช่า ไม่ได้ขายขาดถ้าปล่อยขายแฟนคลับหลายคนอาจเข้ามาซื้อไว้เก็งกำไรเพราะยังไงมูลค่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมหรือจะปล่อยเช่าไม่เข้ามาอยู่เองก็ได้ ยังไงก็คุ้มแต่ห้องก็ปล่อยให้เช่าเท่านั้น ไม่ได้ปล่อยขายแถมยังมีกฎห้ามแบ่งเช่าอย่างสาวคนนี้ก็จะโยนเงินทิ้งเปล่าๆถ้าไม่เข้ามาอยู่ เพราะงั้นเผยฉียนจึงคิดว่าถ้ามีคนมาเช่าเพราะตามคนดังจาก MV ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบมากเท่าไหร่อีกอย่างอาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัยสวนซุ่งตรงกับคอมมูนิตี้สู่กวงที่เขาอยู่นั้นไม่มีคนเช่าเลยเผยฉียนสรุปได้ว่าถึงอพาร์ตเมนต์บ้านจอมเฉยจะมีกระแสร้อนแรงแต่ตอนนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่ซึ่งเขาก็จะคอยจับตาดูต่อไปเขาจึงนั่งรถกลับบ้านไปพักผ่อนด้วยความสบายใจตอนบ่ายที่โฮสเทลเขย่าขวัญหลี่ซือกับนักลงทุนคนอื่นๆมารวมตัวกันเพื่อประชุมคุยงานตั้งแต่โฮสเทลเขย่าขวัญเปิดให้บริการสถานการณ์ที่ผ่านมานั้นไม่เลวเลยการโปรโมทในตอนนี้เพียงพอแล้วดึงลูกค้าวัยรุ่นจากในจิงโจวและแม้แต่มณฑลฮั่นตงมาได้โปรเจกต์น่าสนใจอื่นๆในโฮสเทลเขย่าขวัญก็มีชื่อเสียงที่ดีแต่ปัญหาคือโปรเจกต์ไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างสำหรับนักลงทุนแบบหลี่ซือแล้วเขามองว่าโฮสเทลเขย่าขวัญทำกำไรได้ตามเป็นปกติตอนนี้รายได้จากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและกำไรจากการขายสินค้าในวงกตทองคำนั้นครอบคลุมค่าใช้จ่ายในแต่ละวันของโฮสเทลเขย่าขวัญแต่ก็ยังห่างไกลจากการคืนทุน อย่างมากก็เหมือนได้ซดน้ำซุปทุกคนเคยชินกับการซดซุปไปพร้อมกับบอสเผยแต่ตอนนี้บอสเผยเหมือนจะทำเงินได้ไม่มากเท่าไหร่พูดให้ถูกคือบอสเผยพอได้ซดซุปบ้างแต่คนอื่นๆได้แต่ดมกลิ่นจนถึงตอนนี้โปรเจกต์โฮสเทลเขย่าขวัญยังทำผลลัพธ์ไม่ได้ตามที่ทุกคนคาดหวังไว้เพราะงั้นเหล่านักลงทุนจึงนัดกันรวมตัวและโทรเรียกบอสหลี่มาหามาตรการจัดการร่วมกันบอสหลี่ดูจากรายได้ตอนนี้แล้วกว่าจะคืนทุนได้ก็ไม่รู้อีกกี่ปี เรารอนานขนาดนั้นไม่ได้หรอกใช่บอสหลี่ช่วยคิดหาทางทำอะไรได้ไหมหรือเราควรย้ำกับบอสเผยดีบอสเผยน่าจะมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่หรือเราจะจัดการกันเองเหรอไม่มีทาง ผมจับตาดูสถานการณ์ของโฮสเทลเขย่าขวัญอยู่แล้วก็พบว่าไม่ได้เป็นไปในทางที่ดีเท่าไหร่ถึงจะมีโปรเจกต์ที่เล่นซ้ำได้แต่ผ่านไปสักพักเดี๋ยวก็เบื่อกันตอนนี้ในประเทศมีจุดท่องเที่ยวเยอะแยะคนส่วนใหญ่ไม่มีทางถ่อมาถึงจิงโจวเพื่อเข้าบ้านผีสิงหรอกเพราะงั้นก็ไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จะทำกำไรก้อนโตได้ในเวลาสั้นๆเป็นไปได้ไหมว่าบอสเผยจะคำนวณพลาดครั้งนี้ล้มเหลวเหรอ หรือบอสเผยจะพูดจริงตอนที่บอกเราว่าโปรเจกต์นี้อาจจะทำกำไรไม่ได้เหล่านักลงทุนต่างสับสนและเป็นกังวลเพราะเงินลงทุนโปรเจกต์โฮสเทลเขย่าขวัญนั้นสูงมากตอนนี้ถึงจะทำเงินได้ก็พอครอบคลุมรายจ่ายต่างๆพวกเขาจะทำกำไรได้ก็ต่อเมื่อได้เงินคืนทุนแล้วเท่านั้น ถ้าไม่โอกาสทำเงินคืนทุนได้ก็แปลว่าไม่มีทางทำกำไรเท่ากับว่าขาดทุนขนาดใหญ่หลี่ซือฟังนักลงทุนถกกันโดยไม่พูดอะไรสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นที่พอใจสำหรับเขาเหมือนกันทุกคนรู้สึกได้ว่าช่องว่างระหว่างยังพอไปได้กับดังเปรี้ยงปร้างนั้นแคบมากแต่ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหนก็ไม่สามารถปิดช่องว่างนั้นได้สักทีหรือปัญหาจะอยู่ที่ตัวโปรเจกต์ซึ่งโปรเจกต์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหนีสยองบ้านฝันสยองสุดขีดสยองวงกตทองคำน้ำพุเยียวยาเมดคาเฟ่ทุกอย่างดีหมดลูกค้าเองก็ให้การตอบรับดีเหมือนกันปัญหาเรื่องการต่อคิวถูกจัดการเรียบร้อยด้วยแอปชีวิตเถิงตาทุกคนสามารถจองคิวผ่านแอประหว่างหาอะไรกินช้อปปิ้งที่วงกตทองคำหรือทำอะไรอย่างอื่นได้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก หรือปัญหาจะอยู่ที่การโปรโมทการโปรโมทก็โอเคเลยคนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ในจิงโจวหรืออยู่ที่ไหนในประเทศต่างรู้จักโฮสเทลเขย่าขวัญกันหมด การโปรโมทที่บอสเผยเป็นคนจัดการ รวมถึงตู้โทรศัพท์ให้เช่ากับคลิปของอาจารย์เฉียวนั้นได้ผลดีมาก พวกเขาคิดไม่ออกเลยว่าโฮสเทลเขย่าขวัญยังขาดอะไรที่จะทำให้ดังเปรี้ยงปอรังได้หรือบอสเผยอาจมีอำนาจไม่มากพอและคำนวณสถานการณ์พลาดไปอย่าง ที่นักลงทุนคนอื่นๆบอกชัดเจนว่าหลี่ซือไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้หลี่ซือเคาะโต๊ะเบาๆหลังนักลงทุนบ่นกันเสร็จโอเคเงียบหน่อยพวกคุณคิดว่าบอสเผยคำนวณแผนงานโฮสเทลเขย่าขวัญผิดพลาดจริงๆเหรอถ้างั้นพวกคุณก็ไม่มีความอดทนกันเลยจริงๆโฮสเทลเขย่าขวัญเปิดมาได้เท่าไหร่เองไม่ถึง2 เดือน พวกคุณคิดกันเองว่าโฮสเทลเขย่าขวัญจะดังเปรี้ยงปร้างทันทีที่เปิดตัว เพราะเคยเห็นแค่โปรเจกต์ที่เปิดตัวก็ดังเลยของบอสเผยพวกคุณไม่รู้กันเลยเหรอว่าที่โปรเจกต์ส่วนใหญ่ดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาได้ก็หลังจากที่บอสเผยทนรอได้นานพออย่างโมยูดีลิเวอรี่ก็ขาดทุนมาเป็นปี แต่นอกจากบอสเผยจะไม่ยุบโปรเจกต์แล้วยังลงทุนต่อไปเรื่อยๆจนดังขึ้นมาได้ตอนจิงโจวมีนโยบายแยกขยะ ตอนนี้อนาคตของโมยูดิลิเวอรี่นั้นประเมินแทบไม่ได้เลย ถ้าบอสเผยมัวแต่กังวลและล้มเลิกในเวลาไม่ถึง2 เดือนก็คงไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างในวันนี้อีกอย่างโฮสเทลเขย่าขวัญเองก็ไม่ได้ติดตัวแดง ตอนนี้เริ่มทำกำไรได้ทีละนิดพวกคุณรู้หรือยังว่าตัวเองแตกต่างจากบอสเผยตรงไหน พวกคุณทุกคนอยู่ในแวดวงการลงทุน ไม่น่าจะไม่เข้าใจตรรกะง่ายๆแบบนี้หรอกใช่ไหมเหล่านักลงทุนเงียบกันหมดเมื่อเจอบอสหลี่สอน ก็จริงที่ใครก็ตามที่มีความรู้เรื่องการลงทุนบ้างจะรู้ว่ามันไม่สมผลเหตุสมผล เลยถ้ามองการลงทุนในระยะสั้นต้องมองให้ไกลในระยะยาวแต่เรื่องราวการลงทุนที่ประสบความสำเร็จทันตาของบอสเผยก็มีมากมายจนทำให้เหล่านักลงทุนหวังสูงพวกเขาทนรอไม่ไหวเพราะโฮสเทลเขย่าขวัญไม่ดังเปรี้ยงปร้างทันทีทุกคนสงบใจลงได้หลังโดนบอสหลี่สั่งสอน นักลงทุนคนหนึ่งกระแอมกระไอขึ้นบอสหลี่พูดถูกสุดๆเราใจร้อนกันเกินไปแต่ก็เพราะเป็นผลประโยชน์ของทุกคน มีใครบ้างไม่หวังอยากให้โฮสเทลเขย่าขวัญทำกำไรได้มากกว่านี้บอสหลี่คุณบอกให้เราอดทนรอซึ่งก็จริงที่พวกเราทุกคนควรเชื่อมั่นในตัวบอสเผยแต่ให้รออยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรแบบนี้จะดีเหรอ นักลงทุนคนอื่นๆพยักหน้าใช่ครับบอสหลี่แบบนี้มันรอโดยไม่ทำอะไรเกินไปเราควรคิดหาทางโปรโมทให้มากกว่านี้ไหมถึงจะต้องใช้เงินเพิ่มหน่อยก็เถอะหลี่สือเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหันมองทุกคนใช้เงินเพิ่มอีกหน่อย พวกคุณเต็มใจเหรอเหล่านักลงทุนพยักหน้ารัวใช่ครับ พวกเขาเงียบไปก่อนจะพูดเสริมแน่นอนว่าเราก็ต้องมาคุยกันว่าจะใช้เงินยังไงดีหลี่สือพยักหน้าเบาๆเขาค่อนข้างพอใจกับทัศนคติของเหล่านักลงทุน ไม่ว่ายังไงผลประโยชน์ของทุกคนก็ผูกติดกับโฮสเทลเขย่าขวัญไม่มีใครอยากทิ้งโปรเจกต์และทุกคนเต็มใจใช้เงินเพิ่มเพื่อโปรโมทถือว่าเป็นเรื่องดีมีแค่คนที่เชื่อมั่นในตัวบอสเผยและตามติดบอสเผยไปจนจบเท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติเพียงพอในการได้รับส่วนแบ่งจากบอสเผย